สวัสดีครับ กลับมาพบกันเช่นเคยนะครับ กับแนวทางหวยรัฐบาลไทยนะครับ งวดประจำวันพฤหัสบดีที่ 16 นะครับ พฤศจิกายน 2566 นะครับ สำหรับหวยรัฐบาลนะครับ หวยรัฐบาลไทย งวดวันพฤหัสนะครับ ที่ 16 ทับพฤศจิกายนนะครับ 2556 นะครับ คัดมาให้เช่นเคยนะครับ สำหรับหวยรัฐบาลไทย เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาคัดมาให้เรียบร้อยนะครับ หวยให้ตามสูตรนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับ หวยให้ตามสูตรนะครับ มีหลุดมีเข้า ชอบก็ตามไม่ชอบก็ผ่านนะครับ สายวิ่งสายรูดคัดมาให้เช่นเคยนะครับ วิ่งรูดนะครับ สำหรับรัฐบาลไทย งวดวันพฤหัสบดีที่ 16 พฤศจิกายน 2566 นะครับ สายวิ่งสายรูดนะครับ วิ่งรูดไปที่ 2 นะครับ 2 และ 6 นะครับ สำหรับสายวิ่งสายรูดนะครับ ให้ไปวิ่งรูดไปที่ 2 และ 6 ครับ สายวิ่งสายรูดนะครับ ส่วนจับคู่เจาะให้นะครับ คัดมาเช่นเคยนะครับ หลัก 2 ก็จะมี 02 นะครับ 52 72 นะครับ ส่วนหลัก 6 นะครับ จับคู่เจาะให้ 60 นะครับ 65 67 นะครับ สำหรับหวยรัฐบาลไทย งวดวันที่ 16 พฤศจิกายน 2566 นะครับ หวยให้ตามสูตรนะครับ หวยมีหลุดมีเข้า ชอบก็ตามไม่ชอบก็ผ่านนะครับ สำหรับรัฐบาลไทยพฤหัสบดีที่ 16 พฤศจิกายน 2566 นะครับ เดี๋ยวแถมตัวดับให้นะครับ ดับบน 8 นะครับ ดับล่าง ตัวดับนะครับ ดับบน 8 นะครับ ดับล่าง 9 นะครับ เป็นแค่แนวทางประกอบการตัดสินใจของทุกคนทุกท่านนะครับ หวยให้ตามสูตรครับ มีหลุดมีเข้า ชอบก็ตามไม่ชอบก็ผ่านนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยนะครับ เผื่อมีโชคมีลาภมีวาสนาร่วมกันนะครับ โชคดีทุกคนทุกท่านนะครับ เฮงเฮงรวยๆครับ สวัสดีครับ อู้ขึ้นยาว